เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้น ติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลย เราจะลบคลิปออกให้ครับ
สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านพร้อมสวนนะครับ บรรยากาศดีน่าอยู่เลยทีเดียวนะครับ ไฟฟ้าประปาพร้อมครับบ้านพร้อมสวนแปลงนี้นะครับเหมาะกับการทำการเกษตรนะครับ จะทำเป็นเกษตรอินทรีย์ฟาร์มสเตย์ก็ได้นะครับ ตอนที่ดินนะครับ ติดถนนลาดยางเลยนะครับ หน้ากว้าง 50 เมตรครับ อยู่ห่างจากถนนหลักสี่เลนแค่ 300 เมตรเท่านั้นเอง ด้านหลังติดคลองน้ำด้วยนะครับ มีน้ำให้ตลอดทั้งปีครับ บรรยากาศฟินๆเลยทีเดียวนะครับ จะทำศาลานั่งริมน้ำพักผ่อนตกปลาเรือปั่นอะไรก็เหมาะนะครับ จะทำน้ำทำการเกษตรทำโคกหนองนาก็ได้ครับ มีน้ำให้ตลอดทั้งปี เหมาะกับผู้ที่สนใจด้านการเกษตรนะครับ อยู่ในชุมชนไม่เปลี่ยวนะครับ ไม่ต้องบุกเบิกใหม่ครับ ไฟฟ้าประปาพร้อมพร้อมบ้านพักนะครับ มี 1 ห้องนอน 1 ห้องน้ำมีไฟฟ้า 3 เฟสนะครับ มีบ่อบาดาลให้ 1 บ่อด้วยนะครับ ถังสำรองน้ำครับ 4 ถังใหญ่ๆเลย มีน้ำใช้ตลอดทั้งปี มีที่ดินนะครับ นอกโฉนดด้วยนะครับ ที่ดินนอกเหนือโฉนด ติดกับคลองเพิ่มอีก 200 ตารางวานะครับ อันนี้ได้ไปฟรีๆนะครับ ไม่ได้คิดเงินนะครับ ปัจจุบันที่ดินแปลงนี้ของเจ้าของครับปลูกผลไม้ไว้หลากหลายครับ ปลูกผลไม้ปลูกต้นไม้นะครับอาทิต้นภูพานครับ 1,000 ต้นพืชเศรษฐกิจใหม่กำลังมาแรงเลยนะครับ และก็กำลังออกผลผลิตแล้วด้วยครับ แล้วก็ยังมีต้น บลูเบอร์รี่นะครับ 1,000 ต้น ต้นหมากสูง 1,000 ต้น กล้วย 800 ครับ ลำไยคิดตันอะโวคาโด ฝรั่งชมพู่ส้มโอ ผลไม้อีกหลายชนิดเลยนะครับ มีคนงานประจำอยู่ที่สวนครับ ยินดีให้คำแนะนำการดูแลต้นไม้ครับ ตัวที่ดินอยู่ห่างจากตัวเมืองราชบุรีและถนนเพชรเกษมแค่ 18 กิโลเมตรเท่านั้นเอง ทางเข้าสี่แยกห้วยไผ่นะครับ พิกัดที่ดินตั้งอยู่อำเภอปากท่อครับ จังหวัดราชบุรี เหตุที่ขายเพราะว่ามีอยู่ 2 แปลงนะครับ อยู่ห่างกัน เจ้าของไม่มีเวลาดูแลนะครับ และก็มีธุรกิจอื่นๆที่กรุงเทพอีกครับ ดูแลไม่ทั่วถึงนะครับ ก็เลยขายกันในราคาย่อมเยานะครับ ตกไร่ละ 550,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ เนื้อที่ 15 ไร่เศษนะครับ ก็คิดง่ายๆแค่ 15 ไร่ครับ ก็เป็นเงินทั้งสิ้น 8,250,000 บาทนะครับ 8,250,000 บาทถ้วนนะครับ ขายยกแปลงนะครับ ไม่ได้แบ่งครับ ค่าธรรมเนียมการโอนต่างๆ ผู้ขายเป็นคนรับผิดชอบนะครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อกับผู้ขายโดยตรงได้เลยนะครับ เบอร์โทรผู้ขายใต้คลิปเช่นเดิมครับ ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปได้เลยนะครับ เพราะทางเราก็เป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นนะครับ เนื้อที่ 15 ไร่กว่านะครับ แล้วก็ยังมีที่งอกอีกต่างหากนะครับ ที่งอกติดคลองเนี่ยนะครับ แต่คิดไปแค่ 15 ไร่เท่านั้นครับ สวนพร้อมที่พักไร่ละ 550,000 บาท ก็ถือว่าไม่แรงนะครับ ราคานี้ใกล้ตัวเมืองด้วย สนใจก็ติดต่อเข้าไปได้นะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ